รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะฮะด่วนพิเศษหนึ่งสาม ก็ห่างหายไปนานอยู่พอสมควร นะฮะเมื่อคราวก่อนก็ถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งตอนเจอหนึ่งศูนย์แปดที่ชุมแสง มาวันนี้โดดมารังสิตนะฮะ เคส วาย ห้าสองหนึ่งสอง ด่วนพิเศษยามกลางคืนนะฮะ โหรถนอนสี่คัน น่าจะประมาณ เจ็ดแปด คันได้สำหรับรถนอนโห
โปรดทราบที่สถานีรังสิต
ไม่ต้องพูดถึงตั๋วเลย
รถจอดเทียบในชานเวลา
มีทั้งนั่งและยืนนะฮะ
หกรถ
วันนี้เราได้ตั๋วยืนหนึ่งศูนย์เจ็ด
ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีเปิดใช้การโดยสารจากสถานีรังสิต
อีกไม่กี่นาทีนะครับไม่ถึงชั่วโมง
ออกจากสถานีรังสิต
รถนอนยังเต็มชั้นสามชั้นสองก็เต็ม คำตอบเดียวคือยืนอ่ะยืนหลับเลยก็ได้อ่ะถ้าคนตีตั๋วไปเชียงใหม่อ่ะ แทบไม่แทบไม่หลับไม่นอนกันอ่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วเออ วันนี้คนแน่นพอสมควร นะครับเพราะว่าตอนที่นั่งรถเมล์มารังสิตเนี่ยรถก็ติดซะยาวเลย นะฮะแล้วรถไฟจะเหลืออะไร นี่ขนาดแค่วันพ่อคนยังเยอะขนาดนี้ ถ้าช่วงปีใหม่ที่กำลังมาถึงในอีกประมาณ ยี่สิบกว่าวัน เออจะเยอะขนาดไหนท่านผู้ชม ต้องมีการเสริมรถขบวนไงอ่าได้ข่าวว่าสายใต้เนี่ย เพิ่งเพิ่มรถพิเศษช่วยการโดยสารเป็นครั้งแรก อ่าได้ยินมาแบบนั้น นะฮะ ออกแล้วไปจอดอีกทีที่อยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลก อุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบะเอ้ย เด่นชัยนครลำปางขุนตาลลำพูนเชียงใหม่ โห ตั๋วยืนคือคำตอบ เราก็เพิ่งเคยได้ตั๋วยืนครั้งแรกเหมือนกัน ตู้เสบียงในตำนานยังอยู่ โหวันนี้เสิร์ฟรถนอนแบบคับข้างเลยทีเดียว ยาวมากครับวันนี้สำหรับด่วนพิเศษหนึ่งสาม รถนอนแนววูปิดท้ายนะ นั่นแหละฮะ